สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่กับผม Bowling Out and In และในคลิปวิดีโอนี้ เราอยู่ในเกม The Mimic Book ที่สอง Chapter ที่หนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะพูดเนี่ย ขอพูดก่อนว่ามันต่อจาก Good Ending หรือ Bad Ending เรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะต่อจาก Good Ending เพราะว่าเป็นฉากจบที่ตัวละครเรายังอยู่ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ใน book ที่สองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวละครหลักเราเนี่ย มันใช่ตัวเดียวกับใน book ที่หนึ่งหรือเปล่า เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปคิดกันอีกทีในคลิปต่อไปของ The Mimic ก็แล้วกัน โอเค งั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตเล่าในส่วนของ book ที่สอง chapter ที่หนึ่งแบบแบ่งเป็นส่วนๆนะครับ โดยผมจะเล่าไปด้วยแล้วก็ทิ้งความสงสัยไปด้วยแล้วกัน เพื่อทุกคนจะได้ตีความและคิดไปพร้อมๆกันนะครับผม เปิดด้วย title ของ chapter นี้ที่มีการตัดสลับไปสถานที่ต่างๆ ซึ่งได้แก่ออฟฟิศที่ทำงาน บ้านสไตล์ญี่ปุ่นที่มีรอยเลือดอยู่บนโต๊ะ สุดท้ายคือรูปปั้นของฮันเนี่ย หรือรู้จักกันดีในช่องของเราว่าความเห็นแก่ตัว หลังจากที่ title จบก็เริ่มด้วยที่ตัวละครเรา ได้เดินทางมาที่สำนักงานออฟฟิศแห่งหนึ่ง เราได้หยิบกุญแจขึ้นมา และนำไปเปิดที่ห้องหนึ่งพร้อมเจอกับร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ทันทีที่เห็นร่างนั้น เราก็ได้พูดว่า แย่มากเลยนะ ที่ต้องมาเห็นพี่แบบนี้ ผมอยากให้มีเวลามากกว่านี้ เพื่อที่จะบอกว่าผมเสียใจมากแค่ไหน และผมจะไม่หยุดจนกว่าจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่เกาะโอกาชิมะ หลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพมาตอนที่เรานั่งเรือ เหมือนว่าปลายทางคือเกาะโอกาชิมะ เราก็ได้เริ่มพูดว่า ดวงจันทร์วันนี้ดูแปลกๆ อีกเดี๋ยวก็คงถึงแล้ว แต่ไม่ทันอะไร ก็มีร่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้า ถ้าผมจำไม่ผิด ไอตัวแบบนี้น่าจะมีชื่อว่ายูมิโบสุ น่าจะเป็นผีที่ชาวประมงหวาดกลัว เพราะมีความเชื่อกันว่า มันจะมาซัดเรือให้จมลงทะเล และหายไปในที่สุด เมื่อได้เผชิญหน้ากับมัน ตัวเราก็ได้พูดว่า พระเจ้าช่วย มันดูไม่เป็นมิตรเลย มันเอาฝ่ามือฟาดมาที่เรือของเรา เราได้สลบไป เราเห็นภาพลางๆเป็นใครสักคนหนึ่ง เราได้สติอีกทีก็คือในบ้านเมื่อตอนไตเติ้ล และภารกิจก็บอกเรา ว่าให้ตามหาหนังสือ หนังสือที่จะกล่าวถึงเรื่องราวของบ้านหลังนี้ หนังสือเล่มนั้นได้กล่าวว่า ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่อยู่ของพี่น้องผู้กำพร้า ทั้งสองอยู่ด้วยความยากจน แทบไม่ได้ตกถึงท้อง วันหนึ่ง มิโอะผู้เป็นน้อง กลับมาด้วยความสุขที่เปี่ยมล้น รินผู้เป็นพี่ถามไปว่า เหตุใดเจ้าถึงมีความสุขเช่นนี้ล่ะ แต่มิโอะก็ไม่เคยตอบอะไร วันเวลาผ่านไป รินแอบคิดว่ามิโอะนั้นทิ้งเธอไป และไปกินดีอยู่หรูอยู่คนเดียว ความอิจฉาได้กลืนกินลินและด้วยความหิวกระหายเธอได้กินน้องสาวแท้ๆของเธอไป รินเพิ่งรู้ความจริงในภายหลังว่ามิโอะนั้นแอบเก็บเงินเอาไว้เพื่อสักวันหนึ่งทั้งสองจะหลุดพ้นจากชีวิตแบบนี้ จากความอิจฉาและความโกรธแค้นเปลี่ยนเป็นความรู้สึกผิด และนำมาซึ่งการปรากฏตัวของปากปริศนาด้านหลังศีรษะของเธอ มันคือปากของมิโอะผู้เป็นน้องที่คร่ำครวญด้วยความหิวกระหายไปพร้อมกับความโศกเศร้าของลินผู้เป็นพี่ จากเรื่องเล่าในหนังสือพวกเธอคือฟุตาคุจิออนนะ รู้จักกันดีในชื่อของผีสาวสองปาก ใช่ครับตอนนี้เธอกำลังเดินอยู่นอกห้อง <coughs> ห้องที่มีสายชิเมนาวะหรือเชือกที่อยู่เหนือประตู เธอจะไม่สามารถเข้าห้องดังกล่าวได้ วิธีกำจัดเธอคือการนำหนูไปอาบพิษที่บ่อน้ำและสั่นกระดิ่งให้เธอมากินตามจำนวนที่กำหนดหลังจากนั้นเราก็ต้องหาทางออก ถึงจะเจอทางออกแต่เธอก็ได้ตามเรามาติดๆ คิดจะหลอกฉันได้หนูอย่างนั้นเหรอ มิโอะไม่หลงกลมันหรอก เธอกล่าวเช่นนั้นก่อนที่จะใช้ปากด้านหลังกลับมาด้านหน้า และเริ่มวิ่งไล่พวกเรา ตามเส้นทางที่ใช้หนีแต่ไม่ได้อุปสรรคและสิ่งกีดขวางจนแล้วจนรอดแล้วก็สามารถหนีออกมาได้ แต่ต่อจากนี้ภัยที่อยู่ด้านหน้าเต็มไปด้วยเหล่าภูตผีและวิญญาณมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหัวที่ลอยไปลอยมาไอตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อโครงกระดูกขนาดยักษ์ที่มีชื่อว่ากาชาโดคุโระ และงูยักษ์ที่มีหัวเป็นหญิงสาว รู้จักกันดีในชื่อของนูเรออนนะ สถานที่ที่เหมือนหน้าผาที่มีไอ้เจ้านูเรออนนะเฝ้าอยู่ เมื่อสายตาของมันมองมาที่เราจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นก้อนหิน เราสามารถซ่อนในพุ่มหญ้าหรือจุดอับสายตาได้เพื่อใช้ในการผ่านทาง และซ่อนตัวจากมัน หลังจากผ่านสะพานมาได้เราก็เข้าสู่หมู่บ้านของภูตผีและถูกส่งท้ายด้วยนูเรออนนะที่ไล่ตามหลังเรามา แต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่จึงไม่สามารถไล่ตามต่อได้ เมื่อเราเข้าหมู่บ้านสังเกตได้ว่า เราเหมือนจะเข้าใกล้ท้องมหาสมุทรขึ้นไปทุกที ดูได้จากรอบๆที่มีปะการังและโทนสีน้ำเงิน อย่างที่ผมบอกไปว่าที่นี่คือหมู่บ้านของภูตผีแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือรูปปั้นที่อยู่ทางเข้าของหมู่บ้านมันคือรูปปั้นของความเห็นแก่ตัว หมายความว่าที่แห่งนี้ให้ความเคารพฮันยะมากพอสมควรจนถึงกับสร้างรูปปั้นขึ้นมาหลังจากเราผ่านบ้านมาหลังหนึ่ง ก็ได้เจอกับผีที่เหมือนเป็นตัวเดียวกันกับที่พาเรามาที่นี่ แล้วพอดูไปดูมาผมก็คิดว่าผีตัวนี้ หน้าตาคล้ายกับพี่ของเราในฉากแรกมาก เป็นไปได้หรือเปล่าที่พี่นำพาเรามา แล้วที่มันหลอกเราก็แค่อยากให้เราหนีไป หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ผมแค่อาจจะมโนมากไปเองก็ได้ ในหมู่บ้านเต็มไปด้วยภูตผีที่มีลักษณะแปลกๆ แต่ตัวที่มันพูดกับเราจริงๆ จะเป็นเจ้าตาเดียว มันพูดว่า
ผู้มาเยือนนั่นน่าจะเห็นทีนั่นเนี่ย ตามหาเรืออยู่งั้นเหรอ อืม จะไปแล้วสินะ แต่ฉันไม่เห็นเรือสักลำเลย บางทีน่าจะลองไปคุยกับตาเฒ่าเคนเนโอะดูนะ เคนเนโอะอะรอบรู้ในทุกเรื่อง <laughs> แต่บางครั้งก็ชอบทำตัวอารมณ์เสียอยู่บ่อยๆ ถ้าอยากคุยกับเขาแล้วก็เขาอยู่ตรงแม่น้ำนั่นน่ะ
เราได้เดินมาที่แม่น้ำตามที่เจ้าตาเดียวบอก แล้วก็ได้เจอกับเจ้าเคนเนโอะ แล้วเขาก็ได้พูดว่า
กินมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ไม่ได้เจอมานานแล้ว มนุษย์ธรรมดาเยี่ยงเจ้าน่ะเหรอที่ผ่านโรงเรียนออนนะผู้ยิ่งใหญ่มาได้ ไม่อยากจะเชื่อ งั้นเอางี้แล้วกัน ถ้าเจ้าสามารถขโมยของที่ข้าต้องการมาให้กับข้าได้ข้าจะช่วยเจ้าเหมือนกัน จงไปขโมยเซชินออกมา เซชินออฟที่แม่มดไร้ตาปกป้องอยู่ จากนั้นข้าจะบอกในสิ่งที่เจ้าควรจะรู้ ทำไมข้าไม่ไปเองอย่างนั้นเหรอ ที่จริงข้าเคยพยายามขโมยอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ลัทธิคิโรอิบาระนั้นเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก พวกมันจับตาดูอยู่ตลอด กลับมาอีกครั้งเมื่อได้ออฟมาแล้ว
ตามที่เคนเนโอะบอก บ้านของแม่มดไร้ตา อยู่หลังต้นไม้กลางเมือง ส่วนกุญแจที่ใช้เข้าจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง และในแต่ละหลังจะมีรูปภาพที่แตกต่างกัน โดยมีอยู่หลังหนึ่งในบ้านของผีคอยาวโรคุโรคุบิ เธอจะขอให้เราเขียนหนังสือให้ เมื่อทำได้ เธอจะเปิดรูปภาพให้เราดู โดยเราจำเป็นต้องจำรูปภาพทั้งห้าภาพให้ได้ เพื่อช่วยในการไขปริศนาในบ้านของแม่มดไร้ตา ปริศนาที่ว่าคือการจุดเทียนของภาพที่ปรากฏขึ้นอยู่ในเมือง เมื่อทำสำเร็จเซชินออฟจะปรากฏที่รูปปั้นของชั้นล่าง เรานำไปให้เคนเนโอะทันที เขานำทางเราไปตามทางแม่น้ำแห่งหนึ่ง เราเดินตามทางนั้นไปก่อนที่จะเจอกับผีที่มีลักษณะกลมสีขาว มันมีปากขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง ไม่มีตาและแขน แล้วมันก็ได้พูดว่า ฉันแอบมองนายมาสักพักแล้ว นายก็เหมือนกับคนอื่นๆ เจ้าเคนเนโอะคงทนมาสักพักเอาสินะ นายคงไม่รู้หรอกว่าฉันพูดถึงอะไร แต่เด็กก็คงรู้เองนั่นแหละ ไอ้เจ้าหมอนั่นส่งนายมาที่เรือนี้จริงๆด้วยสินะ <laughs> ฟังมันพูดก็แอบงงนิดๆว่าไอ้ตัวกลมนั้นต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ และก่อนจะได้ขึ้นเรือเราได้เจอเข้ากับอูมิโบสุอีกครั้งหนึ่งมันได้ปรากฏตัวใหม่อีกครั้งแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเราสุดท้ายเราก็ขึ้นมาบนเรือ เหมือนจะเป็นเรือท่องเที่ยวที่แบ่งเป็นส่วนๆ ชั้นที่เราอยู่คือชั้นที่ไว้พักชั้นบนคือชั้นปฏิบัติการ ชั้นล่างเหมือนจะเป็นห้องควบคุมเหมือนกับไว้ดูแลส่วนต่างๆของเรือในนี้อากาศเบาบางมากจำเป็นต้องพึ่งถังออกซิเจนในการหายใจเป็นระยะระยะ มีการท้าทายให้เราจุดเทียนตามที่กำหนดเหมือนกับคำท้าทายที่เราเคยเจอใน Halloween Trial แต่อันนี้ง่ายกว่าเพราะจุดเทียนแล้วมันไม่ดับ ในแต่ละชั้นจะมีเทียนไม่เท่ากัน และในทุกชั้นจะมีบางอย่างเฝ้าอยู่ ชั้นที่เราเข้ามาเหมือนเป็นก้อนอะไรสักอย่างที่มีลูกตาอยู่รอบตัว ชั้นบน เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ลักษณะตัวสูงและมีตาเจ็ดดวง หกดวงนั้นอยู่บนหน้าส่วนอีกดวงนั้นอยู่กลางลำตัว ชั้นล่างเป็นลุงตาแก่ที่ดวงตาถูกย้ายไปไว้ที่มือ เรารับคำท้าทายแล้วก็ผ่านมาได้หลังจากนั้นเจ้าผีที่ดวงตาตรงมือก็ได้พูดว่า
คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอเจ้าหนูสกปรก เป้าหมายข้าเพียงอย่างเดียว คือการพาแกไปที่นั่น
หลังจากพูดจบก็คือฉากไล่ล่าในช่องระบายอากาศ และสุดท้ายเราก็ถูกมันจับเพราะมันก็ได้โผล่มาดักหน้าเราไว้ก่อน อยู่ๆแล้วก็มาโผล่ในถ้ำใต้น้ำของมหาสมุทร ที่ซึ่งเต็มไปด้วยปะการังและแมงกะพรุน สุดปลายทางเดิน เราก็ได้เจอเข้ากับความเห็นแก่ตัวที่ถูกล่ามโซ่ไว้อยู่ ลักษณะภายนอกอาจจะถูกเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่ก็มั่นใจได้ว่ามันคือตัวเดียวกัน ความเห็นแก่ตัวอยู่ตรงหน้าเราแล้ว แล้ว The Mimic Book ที่สอง Chapter ที่หนึ่งก็จบเพียงแค่นี้ ยังมีหลายคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบอย่างเช่นพี่ของเราที่นอนในฉากแรกนั้นคือใครกันแน่ มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า ยูมิโบสุที่โผล่มารอบที่สอง มีเจตนาต้องการทำอะไร ผีตัวกลมต้องการจะบอกอะไรกับเรา คำถามทั้งหมดนี้ ยังไม่ได้รับคำตอบ ก็ขึ้นอยู่กับการตีความของท่านผู้ชมแล้วก็ตัวผมเองด้วยว่าคืออะไรกันแน่ อาจจะมีคำตอบให้ในคลิปหน้าหรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามเวลาผมหมดแล้วแล้วผมนั่งอัดเสียงมาประมาณสี่วันเพราะเสียงนกร้องเยอะ แล้วสุดท้ายผมก็ยอมอัดแบบมีเสียงนกร้องนี่แหละผมขี้เกียจแก้แล้วยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่งานมันหยาบแล้วก็ลวกแบบนี้ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม โอเคผมก็คงโทษตัวเองไม่ได้เรื่องนี้นะแต่ก็ขอจบคลิปในการ โอเคตามนั้นแหละ <laughs> ยังไงคลิปวิดีโอนี้ผมขอไปก่อนแล้วกันนะผมถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์ใครอยากเข้า Discord ผมลิงก์ใน description แล้วไว้เจอกับผมในคลิปต่อไปกันแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม